สวัสดีครับผม แก๊งลิปตันโนหนึ่ง number one นะครับผมก็นี้เราจะมาเติมสีลูกชายแต่ตอนนี้สีมันก็เขียวอยู่แล้วแต่ผมคิดว่ามันยังเขียวไม่พอไงผมก็อยากให้มันเขียวอีกเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราจะสาดเลยครับแต่ก่อนอื่นเราต้องเขย่าสีกันครับ อือหือ ใจเย็นใจเย็น ว่าเราพ่นกันเลยดีกว่าขยันไปพ่นเหลืองเลยมึงไปเก็บสีเหลืองเลย เดี๋ยวเรามาดูนะวันนี้เราก็จะพ่นให้เขียวให้หมดเลยครับ เฮ้ยใช่ปะเนี่ยใช่สีเขียวปะเนี่ย
ก็สีเบอร์เดียวกันอ่ะ
ไอ้สีเขียวจริง เดี๋ยวครับนี่ครับเราพ่นกันเลยครับวันนี้ วันนี้ต้องเขียวนะครับผมวันนี้ไม่เขียวไม่ได้นะครับไม่จบนะครับ ผมลงทุนซื้ออีกกระป๋องหนึ่งอ่ะทุกคน เพื่อคนดูอ่ะ รอบที่แล้วมันยังเขียวไม่พอไง โอเค ให้มันออกมาดูหล่อที่สุดนะ อย่าข้ามมานี่นะครับ ไปครับ ระวังตากันด้วยนะ ระวังสายตาด้วยนะครับ มันอันตรายนะครับทุกคน เห็น เอฟ ซี คนหนึ่งเขาขอนะครับน้องอะไรวะละพีพัฒน์อ่ะมันบอกขอดูมาพี่เมื่อไหร่จะลงรถสามสีพี่ เมื่อไหร่เราจะลงรถสามสีอ้าววันนี้กูทำให้มึงแล้วนะครับ เอฟ ซี อย่าไปจี้จี้มากนะพยายามตัดๆนะครับ วันนี้นะพี่ทำให้น้องแล้วนะครับ ชื่ออะไรนะละพีพัฒน์เหรอ จัดไปน้องใจเพื่อนน้อง จัดไปครับวันนี้วันนี้ได้สมใจนะครับวันนี้สีเขียวแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทำให้น้องเลยครับนี่กูลงทุนเลยครับ โดนค่าสีไปก็หลายร้อยแล้วนะเนี่ย นี่ครับ อุ้ย ไอ้เหี้ย
เอา
อุ้ย
พี่เตส ข้ามเลย
คลิปหน้าเอกออก
เล่นอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน
เออ
ข้างหน้าพอยัง
ข้างหลัง
เก็บล้อเก็บล้อ โอเคเริ่มแล้วนี่ไงเห็นไหม ล้อเครื่อง
สนับสนุนโดย
โอเคนะครับผมก็ตอนนี้รถของ ช่องแก๊งลิปตันโนหนึ่ง number one เราก็ได้เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ถ้าใครจะยืมไปถ่ายนงถ่ายหนังก็ได้นะครับค่ายืมก็สักชั่วโมงละสองสามแสนอะไรเงี้ยครับ เออก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้เราก็ได้ทำสีเสร็จนี่ ดูกุญแจด้วยครับน้องๆหนูๆครับเป็นไงกุญแจนี่ดอกละแสนนะครับค่าทำอ่ะ ไม่ได้โม้หรอกครับผม ก็อยากให้ผมเอารถแก๊งลิปตันคันเนี้ย ไปทำอะไรก็กดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับบอกเลยว่าเรายังมีคอนเทนต์ ที่โลกต้องจารึกอีกมากมายนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ไปแล้วจุ๊บๆ